เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกไปจากเขตบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
นี่มันที่ของกูเว้ย
แม่
หนู เป็นไงบ้างลูกนี่ แม่ขอโทษหนูนะที่แม่ไม่ได้รับโทรศัพท์นะลูกเผอิญแม่มีธุระที่มันสำคัญมากๆจริงๆเลยอะ อ่ะเดี๋ยวหมอให้หนูกลับบ้านได้แล้วเหรอลูกฮะ หรือว่ามีอีหมาบางตัวเนี่ย มันบังคับให้หนูกลับบ้านทั้งๆที่หนูยังเจ็บขนาดนี้บอกแม่มาสิลูก
หมออ่ะให้หนูกลับบ้านได้แล้วแม่ ว่าแต่ว่าแม่มาทำไมเนี่ย
ก็แม่ห่วงหนูไงคะ แม่เสร็จธุระนะแม่ก็รีบบึ่งมาเลยแม่จะมาดูแลหนูเอง กลัวว่าอีหมาบางตัวเนี่ยมันจะทำให้หนูเจ็บอีก
คืนนี้ฉันเหนื่อยอยากพักผ่อน ฉันไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในบ้านฉัน
แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไง แกหมายความว่าจะให้ลูกฉัน ไล่ฉันออกจากบ้าน ไม่มีวัน ฉันเลี้ยงลูกฉันมาดี ลูกฉันไม่มีวันเนรคุณฉันหรอก ใช่ไหมคะหนูคะ
แม่ หนูว่าแม่กลับระยองก่อนดีกว่าไหม
หนูพูดว่าไงคะ
เออหนูบอกว่าแม่กลับระยองก่อนดีกว่าไหมแม่
หนูพูดอย่างนี้นี่คือ หนูไล่แม่เหรอลูก
อืม
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน